คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของแอปพลิเคชันหมอชนะกันหน่อยนะครับเป็นประเด็นมาตั้งแต่เมื่อวานหลังจากที่แถลงแก้กันไปแก้กันมาก็คือสรุปตรงนี้ก่อนว่าสรุปแล้วนะครับไม่โหลดไม่เป็นไรไม่มีความผิดนะครับแต่ถามว่าควรจะโหลดเอาไว้ไหมก็โหลดได้ก็ควรจะโหลดเอาไว้ทีนี้มันมีเสียงสะท้อนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวนิวสิบแปดเราลงพื้นที่ไปไปสอบถามความคิดเห็นทั้งในมุมมองของคนที่จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแล้วก็คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือเอาคนที่ขายโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับคุณสุพลสันติบำรุงครับเป็นเจ้าของร้านสวัสดีโมบายอยู่ที่ย่านห้วยขวางนะครับก็เล่าให้ฟังว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นด้วยกับการใช้แอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อช่วยทางการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการผลักภาระไปให้ประชาชนเนี่ยเกินไปจึงเสนอว่าหากถึงวันหนึ่งเนี่ยที่ต้องบังคับให้ประชาชนใช้แอปพลิเคชันหมอชนะอันนี้จริงๆที่จะต้องบังคับกันจริงจังนะครับอาจจะมีการแจกเครื่องฟรีไหมหรือว่าโหลดแอปพลิเคชันติดตั้งเครื่องติดตั้งไปในเครื่องให้ไปเลยนะฮะให้กับประชาชนเอาไว้ใช้หรือไม่ก็ตั้งคำถามไว้แบบนี้ส่วนราคาโทรศัพท์นะครับที่เป็นชนิดสมาร์ทโฟนที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้นะฮะแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้เล่นเน็ตได้เนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าถูกสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือพอใช้ได้นะครับส่วนราคาอินเทอร์เน็ตก็มองว่าการใช้เน็ตแบบเติมเงินเนี่ยครั้งละสองร้อยก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานทั้งเดือนได้ลองฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูครับ
ยี่ห้อนะน่าพันกว่าบาทน่าจะมีแล้วครับ
น่าจะมี
ใช่ครับ
อ่าประมาณประมาณพันเท่าไหร่ครับเฮียลอง
น่าจะประมาณพันกลาง
พันกลางๆประมาณพันห้าพันหก
ๆใช่ครับพันกลางๆน่าจะมีแล้วใช่ครับเขาต้องลงทุนทั้งตัวเครื่องโทรศัพท์แล้วก็ทั้งอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
คือ อืม
ทั้งสองอย่างเลยภาระอยู่ที่ประชาชนไหมก็ ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมว่าก็อยู่ที่ประชาชนนี่แหละ แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่อะผมว่าก็ ก็ส่วนส่วนมากก็มีแล้วนะโทรศัพท์อะแต่ว่า อาจจะมีอีกบางส่วนนะครับที่เขาไม่มีเครื่องที่สามารถจะลงแอปได้ถ้าต้องบังคับใช้ผมว่าอาจจะต้องมีแจกเครื่องให้ไหมอะครับสำหรับคนที่เขาไม่มีจริงๆคือเวลาคนที่เขาไม่มีคือเขาไม่มีจริงๆนะครับแม้แต่จะกินข้าวเขายังไม่มีเลย
อืม อ่า ก็คือมันเหมือนกับว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ใช่ครับมันมีทั้งสองด้านคิดอยากจะซื้อเหรอครับ
ครับผม
คือถ้าจัดโปรเนี่ยคุณต้องคิดกันยาวๆมันจะต่อเนื่องครับมันไม่ใช่คือวันนี้วันแรกที่คุณเดินเข้าช็อปเนี่ยคุณจ่ายถูกแน่นอน คุณจ่ายด้วยต้นทุนเพียงไม่กี่ร้อยบาทแล้วคุณก็ได้เครื่องไปใช้แต่เดือนต่อไปคุณต้องกลับไปจ่ายเขาอีก
อืม
ต้องจ่ายเขาเป็นเวลาหนึ่งปีอะครับก็ ก็ถ้ารวมๆแล้วก็สูงอยู่นะ
ครับ
ลองลองบวกบวกกันนะทั้งสิบสองงวดเนี่ยบวกกันแล้วก็มันเกินกว่าราคาเครื่องอะนะที่เขาจะซื้อเครื่องเปล่า
ในฐานะที่เราเป็นคนขายนี่เฮียเฮียคาดประมาณว่าเครื่องเปล่าน่าจะถูกกว่าถูกไหมฮะคุ้มกว่า
ผมว่าเครื่องเปล่าน่าจะถูกกว่าครับ
เออเพราะเราสามารถเลือกโปรโมชั่นต่างๆได้
ใช่ใช่ครับเลือกโปรโมชั่น เอ่อ โปรโมชั่น โปรโมชั่นที่ซื้อเอ่อที่ขายอยู่ข้างนอกเนี่ยผมว่าประหยัดกว่ารายเดือนนะ
อ่า
เพราะตอนนี้เนี่ยใช้เน็ตเฉลี่ยเดือนละสองร้อยบาทก็ใช้ได้แล้วครับ
คือเมื่อวานนี้ทางภาครัฐก็ประสานเสียงสอดรับการแก้ข่าวกันแล้วว่าก็คือไม่โหลดก็คือไม่ผิดนะครับไม่มีความผิดทางกฎหมายแต่ว่าก็ให้ใช้เซ็นเป็นกระดาษได้ที่นำเสนอวันนี้ย้ำนะฮะว่าหมายถึงพูดถึงในกรณีว่าถ้าในอนาคตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบังคับกันจริงๆว่าจะต้องมีหมอชนะเนี่ยความคิดเห็นหรือว่ามุมมองเนี่ยจะเป็นอย่างไรได้บ้างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของร้านที่เขาขายโทรศัพท์ทีนี้มาดูในส่วนของประชาชนทั่วไปกันบ้างนะครับหลายคนก็บอกว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีก็คือว่าสามารถตรวจสอบแล้วก็ประเมินระดับความเสี่ยงของการติดโควิดจากสถานที่ต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ข้อเสียที่หลังอย่างที่หลายคนก็น่าจะตั้งข้อสังเกตเหมือนกันก็คือว่ามันเหมือนเป็นการผลักภาระให้กับประชาชนอย่างเช่นต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเติมอินเทอร์เน็ตคือมันก็มีคนที่ใช้ทั้งรายเดือนรายวันนะฮะหรือว่าแบบเติมเงินอะไรก็แล้วแต่ก็อย่างเช่นมันจะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาเพราะว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ควบคู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตฮะมันก็กินเงินกินเน็ตเราไปเรื่อยๆซึ่งถ้าคนที่เขาจำเป็นจะต้องใช้เงินแบบจำกัดจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการโยนภาระไปซ้ำเติมเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับเขาลองฟังเสียงประชาชนบางส่วนกันดูครับ
ทั้งดีทั้งเสียครับผม
ดียังไงอะครับพี่
ดีก็คือว่าเราสามารถรู้ได้ว่าเราไปพื้นที่เสี่ยงหรือไม่
อ่า
อ่าเราออกมาจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อจะเข้าอีกพื้นที่หนึ่ง
อ่า
แต่ข้อเสียก็ เราจะต้องรับภาระ เหมือนเพิ่มภาระให้เราเพิ่มค่าใช้จ่ายครับเราต้องใช้ควบคู่กับอินเทอร์เน็ตมันจะต้องเสียรายได้เพิ่มเติม ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยได้เบี้ยยังชีพแค่ห้าร้อยบาท นะครับ เขาก็จะมาเสียภาระตรงนี้เพิ่มขึ้นอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ไม่ได้เติมถูกนะครับผม
ก็ดีเวลาเราไปไหนหรือไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเรามีอาการไข้หรืออะไรพวกนี้ครับ มันสอบถามได้ถ้าเกิดคนส่วนที่เขามีเน็ตมีอะไรอยู่แล้วก็น่าสมควรโหลดฮะเพราะว่าเราโหลดไว้ก็ดีแต่บางคนส่วนน้อยถ้าเกิดไม่มีเนี่ย มันก็จะเป็นภาระของคนส่วนน้อยที่ค่าใช้จ่ายเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยมีฮะ
ทุกอย่างมันมีดีกับไม่ดีค่ะ มันดีสำหรับคนที่เออมีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์ แต่มันไม่ดีสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตและไม่มีโทรศัพท์ค่ะ
อืม แล้วในส่วนตัวโดยรวมแล้วเห็นด้วยไหมครับถ้าจะมีการบังคับใช้
เออไม่เห็นด้วยค่ะ ถ้าบังคับใช้
ย้ำอีกทีนะครับสรุปแล้วก็คือไม่บังคับนะฮะก็คือว่าจะโหลดหรือไม่โหลดไม่โหลดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะโหลดไว้ใครใช้มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะมีอินเทอร์เน็ตรายเดือนหรือว่ารายวันกันอยู่แล้วโหลดได้ก็ควรโหลดเอาไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยแล้วก็เพื่อส่วนรวมด้วยอันนี้ช่วยกันรณรงค์กันหน่อยนะฮะส่วนใครที่เอ๊ะคือยังไม่มีความพร้อมเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ไปไหนมาไหนก็สามารถบันทึกเป็นกระดาษเอาไว้ได้นี่คือสิ่งที่ภาครัฐเขายืนยัน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ